สบายดีทุกคน ป้ามื้อนี้ก็คึกคืนคือเก่าเนาะ แต่ละมื้อปานเฮ็ดบุญพู้นใด เบิ่งแหน่ บ่แม่นหยังนี่มีซ่อนปลาแก้วทุกคน วิถีธรรมชาติของอันชาวบ้านแก้งลีนเนาะ มีมุ้ง มีสองคนและถือว่าซ่อนปลาได้ อันนี้ตะเวนตะเวนมันสิครึ้มๆหน่อยหนึ่งแล้วปลามันจะหยุดขึ้น คันว่าแดดกล้าแล้วปลามันจะขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ปลามันยังบ่ค่อยมีปานใดแต่ตอนนี้ มีกระดำน้อย แล้วก็มี
เลยไปเลยโอ้ลูกปางไว้เลยตัวกี่ได้ไปเลย จับปมกริงไปเลย
ธรรมชาติสวยงามตอนเช้า
ได้ปมกริงไปเลย
พากันลงมานั่งเล่นเนาะ นั่งเบิ่งชาวบ้านซ่อนปลา บรรยากาศโคตรดีเลย ตอนตอนนี้อยู่หัวภูยังเป็นหมอกอยู่ทุกคนเห็นบ่ ยังเป็นหมอกอยู่